สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อส่องลำไส้ใหญ่ที่ถูกวิธีค่ะ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่คืออะไร ทำไมเราต้องส่องกล้องคะ
การส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ คุณหมอจะใช้กล้องนิ่มๆเล็กๆค่ะ และสามารถโค้งงอได้ ส่องเข้าไปทางก้น เพื่อดูภายในผนังลำไส้ค่ะ เพื่อใช้ในการค้นหาสาเหตุอาการปวดท้อง แน่นท้อง ถ่ายเป็นเลือดนะคะ ถ่ายลำบาก และที่สำคัญเลยค่ะ เพื่อวินิจฉัยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
ผู้เข้ารับบริการทุกท่านจะได้รับการประเมินสุขภาพเบื้องต้นก่อนเข้ารับการส่องกล้อง เช่น การวัดความดัน การเจาะเลือด การประเมินโรคประจำตัวต่างๆ การเอ็กซเรย์ปอด และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจในกรณีรายที่จำเป็นค่ะ
กล้องนี่เจ็บไหมคะ
การส่องกล้องไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าขณะส่องกล้อง คุณหมอจะมีการให้ยานอนหลับและยาแก้ปวด ขณะที่ผู้เข้ารับบริการได้รับการส่องกล้องจะหลับและตื่นขึ้นอีกทีหลังจากคุณหมอส่องกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วการเตรียมตัวก่อนการส่องกล้องยากไหมคะ
การเตรียมตัวก่อนส่องกล้องไม่ยากเลยค่ะ แค่ให้ผู้เข้ารับบริการเตรียมลำไส้ให้สะอาด โดยการปรับอาหารและการทานยาระบายค่ะ
การเตรียมลำไส้มีความสำคัญมากนะคะ ใครที่เตรียมลำไส้ได้สะอาดจะช่วยให้คุณหมอสามารถส่องกล้องได้อย่างรวดเร็ว มองเห็นภายในของผนังลำไส้ได้อย่างชัดเจนนะคะ สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง และที่สำคัญค่ะ หลังส่องกล้องจะไม่มีอาการท้องอืดด้วยค่ะ
การปรับอาหารก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ โดย สาม วันก่อนส่องกล้อง แนะนำให้ผู้เข้ารับบริการรับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย กากน้อย งดอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ หรือธัญพืชชนิดต่างๆค่ะ ย้ำนะคะ ผักและผลไม้ให้งดเด็ดขาดค่ะ เมนูอาหารที่แนะนำได้แก่ ข้าวต้ม โจ๊ก เนื้อสัตว์ให้ทานเป็นเนื้อปลา ไข่และไก่ค่ะ โดย สาม วันและ สอง วันก่อนส่องกล้อง แนะนำให้รับประทานอาหารเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง วันก่อนส่องกล้อง ให้รับประทานอาหารแค่เฉพาะของเหลวใสเท่านั้นค่ะ ได้แก่ น้ำซุปใส หรือน้ำหวานใส จะสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำและสีแดง หรือจะทานน้ำผลไม้แบบกล่องที่มีลักษณะใส ก็ทานได้เช่นกันค่ะ เช่น น้ำแอปเปิ้ล ในส่วนตอนเย็นของ หนึ่ง วันก่อนส่องกล้อง ให้ผู้เข้ารับบริการรับประทานยาระบายตามแผนการรักษาของแพทย์และตามคำแนะนำของพยาบาลค่ะ
การรับประทานยาล้างลำไส้ก็เตรียมตัวง่ายๆค่ะ การทานยาล้างลำไส้จะมีสองแบบนะคะ วิธีการรับประทานไม่แตกต่างกันมากค่ะ ควรทานช่วงค่ำๆตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะคะ ยาแบบแรกเป็นยาซองสีเงินค่ะ ชื่อยาว่าไนเฟรกนะคะ ให้แบ่งยาออกเป็นสองส่วน ส่วนละครึ่งซอง ทานตอนหกโมงเย็น เทครึ่งซองผสมน้ำดื่มหนึ่งลิตร ดื่มครั้งละหนึ่งแก้วทุกสิบห้านาทีจนหมดนะคะ ส่วนอีกครึ่งซองที่เหลือให้ดื่มวิธีเดียวกันเลยค่ะ ดื่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มครั้งละหนึ่งแก้วทุกสิบห้านาทีจนหมดนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ เป็นยากล่องสีขาวค่ะ ชื่อยาว่าพิโคเปปนะคะ ภายในกล่องจะมียาสองซองนะคะ หนึ่งซองแรกให้ผสมน้ำหนึ่งแก้วดื่มตอนหกโมงเย็นนะคะ หลังจากดื่มยาหมดแล้วให้ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วทุกสิบห้านาทีเป็นจำนวนสี่แก้วนะคะ ส่วนอีกหนึ่งซองที่เหลือให้ทานตอนสองทุ่มนะคะ ที่สำคัญต้องดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุกสิบห้านาทีเป็นจำนวนสี่แก้วเหมือนกันเลยนะคะการดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุกสิบห้านาทีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ เพราะน้ำจะเป็นตัวนำพาอุจจาระออกจากลำไส้นะคะ ทำให้ลำไส้สะอาด คุณหมอสามารถส่องกล้องได้อย่างดีค่ะ
ในส่วนของผู้เข้ารับบริการท่านใดที่มีภาวะความดันโลหิตสูง แนะนำให้ทานยาลดความดันโลหิตในเช้าวันที่ทำการส่องกล้องค่ะ ในส่วนยาอื่นๆ โดยเฉพาะยาเบาหวานให้งดเด็ดขาดนะคะ เพราะการทานยาเบาหวานในเช้าวันส่องกล้องจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ คุณหมอไม่สามารถส่องกล้องได้ค่ะ หากผู้เข้ารับบริการท่านใด ไม่ทราบว่ายาชนิดใดคือยาลดความดันโลหิต สามารถถือมาโรงพยาบาลและแจ้งแก่พยาบาลได้ค่ะ
หลังการส่องกล้องอาจมีอาการมึนเมาจากฤทธิ์ยาได้นะคะ ดังนั้นผู้เข้ารับบริการควรพาญาติมาด้วยหนึ่งคน เนื่องจากห้ามขับรถกลับบ้านเองค่ะ
การเตรียมตัวก่อนส่องกล้องง่ายนิดเดียวค่ะ สามวันก่อนส่องกล้องให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย งดผักผลไม้ ให้ทานข้าวต้ม โจ๊ก ไก่ ไข่ค่ะ
สำคัญนะคะ ทานได้ข้าวต้ม โจ๊ก ไก่ ไข่ ปลาค่ะ และทานยาล้างลำไส้ตามคำแนะนำของพยาบาลค่ะ
เช้าวันส่องกล้อง อย่าลืมทานยาลดความดันและถือมาที่โรงพยาบาลนะคะ
วันส่องกล้องต้องพาญาติมาด้วยหนึ่งคนนะคะ
การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ไม่น่ากลัว
เตรียมตัวไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ